สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและแฟนเพจของ เทียนล้านนาอาจารย์สุบินนะหน้าทองนะคะ เราจะมา พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเทียนของอาจารย์สุบินมีอะไรบ้างวันนี้เราจะมาแนะนำเทียนให้เพื่อนๆแล้วก็แฟนเพจที่ติดตามอยู่ได้รู้จักว่าเทียนของทางคุ้มนะหน้าทองนั้น มีรูปร่างหน้าตาแบบไหน แล้วก็พุทธคุณช่วยในเรื่องด้านใดบ้างนะคะ เทียนนางกวักก็จะคือช่วยเสริมในเรื่องของ กวักเงิน กวักงาน
เรียกทรัพย์ต่างๆ
เรียกทรัพย์ใช่ค่ะ ก็คือกวักเรียกได้เลย เทียนเทพอินแปลงสี่หูห้าตาค่ะ
อืม
เด่นที่สุดในคุ้มของคุ้มนาหน้าทองก็คือเทียนเทพอินแปลงสี่หูห้าตานะคะ
อ่า
เทียนเทพอินแปลงสี่หูห้าตาของทางคุ้มเราจะมี2รูปแบบนะคะก็จะเป็นของลักษณะ
ครับ
จะแตกต่างกันออกไปในการออกแบบ
ครับผม
ก็คือพุทธคุณก็คือจะเด่นเลยในเรื่อง เรียกทรัพย์ ก็คือจะเน้นเด่นมาเลยในเรื่องของเทพอินแปลงสี่หูห้าตาก็คือ
อืม
ช่วยในเรื่องของ การเงินโชคลาภเลยโดยเฉพาะ
การเงิน โอเค
แล้วส่วนในด้านต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้นะคะในส่วนของตัวนี้จะเป็น
รูปร่างคล้ายเทียนสี่หูห้าตามากเลย
ใช่ค่ะรูปร่างคล้ายกันก็คืออันในส่วนของตัวนี้จะเป็นของกำยาน
กำยาน
ใช่ค่ะกำยานช่วยในเรื่องอะไร ช่วยในเรื่องของการที่เราจุดเทียนเสร็จแล้วเราก็ต้องมีการจุดกำยานคู่กัน เพราะว่า
อืม
ในตัวของกำยานนั้นจะเป็นเหมือนสื่อถึง องค์เทพ
อ่า
ว่าสมมุติว่าเราจุดไปแล้วก็จะมีในลักษณะของควันที่พวยพุ่งออกไปแสดงให้เห็นว่าเราสื่อไปถึงท่านว่าเราอยากขอพรอะไรก็คือเพื่อให้สื่อไปถึงองค์เทพได้เร็วยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นใช่ค่ะ
ครับ ขอพรอะไรอะไร อ่าประมาณนั้นเลยใช่ไหมครับผม
ก็จะเป็น
อันนี้จะมีสองสี
ใช่ค่ะก็จะเป็นสองสีในรูปแบบของ กำยานเทพเองอินแปลงสี่หูห้าตานั่นเองนะคะ
ครับผม โอเค
ชอบเสี่ยงดวง
อ่าเสี่ยงดวง
เสี่ยงดวงเอ่ย
ลาภลอย
ลาภลอยต่างๆอะไรประมาณนั้น
ต่างๆ อืม
อันนี้ก็คือเป็นส่วนในเทียนของ เทียนผีรูนะคะในส่วนของเทียนผีรูช่วยในเรื่องอะไรลาภลอยอันนี้ก็คือมาโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ่า อ่า ลาภอ่า อ่า
ใช่ค่ะจะเป็นในส่วนของ
หมายถึงว่าสับผุดขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้น สังเกตที่ฐานนะครับ จะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะครับผมที่มากมายก่ายกองนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติปัจจุบันชาตินะครับผีรูก็จะหามาให้หมดนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
เทียนต่อไปก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เทพราห
เทพูราหู
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นในรูปแบบลักษณะแบบนี้ เทพราหูของคุ้มนะหน้าทองนะคะ
อืม
ในส่วนขององค์เทพราหูช่วยในเรื่องอะไร แก้ดวงตก
อืม
ปีชง
ครับ
หรือว่าแก้ ขจัดปัดเป่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นในสิ่งที่มันไม่ดีก็ขจัดออกไป
อ่าจะบอกว่าคุ้มครองป้องกันหนุนดวง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่างๆกับร้ายกลายเป็นดีนะ
ใช่เลยค่ะ
สำหรับของพระราหูที่เด่นๆอยู่แล้วอะนะครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือในส่วนของเทียนองค์เทพพระพิฆเนศของเรานะคะ ก็จะเป็นเด่นเลยในเรื่องของ
ครับผม
บันดาลความสำเร็จ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
อืม
ของานได้งาน ขอเงินได้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
อ่าขอแบบเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนก็ด้วย
การเรียน การงานอะไรอย่างเงี้ยจะได้เลย
อ่า ต่างๆนะ
แต่ว่าที่เด่นๆสุดก็จะเป็นการเรียน การงานอย่างนี้ก็คือองค์
อ่า ก็คือขอขอก่อนท่าน่ได้เลยใช่ไหมครับอืม
ใช ค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือจะเด่นเลยในเรื่องของการเรียนและการงานนะคะแต่ว่าถ้าเป็นองค์ใหญ่ขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมคะ
ครับผม
ยันข้างในก็คือในเรื่องของอักขระเลขยันที่เรา
อ่ะโอเค
ทำเป็นไส้เทียนข้างในก็จะแตกต่างกันออกไปใช่ค่ะ
อ่า อ่า
เทียนดอกบัวค่ะ
อ่าเทดอกบัว
ค่ะ พุทธคุณเป็นเรื่องของสุขภาพสุขภาพร่างกาย
อ่า
สุขภาพที่ไม่ดีก็เราก็คือใส่ชื่อวันเดือนปีเกิดลงไปก็จะเป็นเหมือนกัน
ครับ
กลับดวงที่แบบสุขภาพที่ไม่ค่อยดีก็จะ
อืม
กลับมาดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้
อันนี้คือเทียนพระพรหมนะคะแอดมินขาเทียนพระพรหมค่ะ
อ่า
พระพรหมสีหน้านะคะเดี๋ยวเราจะให้ดู
เทพ เทพพนมพรหมสีหน้าอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คื
อันนี้เทียนพระพรหมช่วยในเรื่องอะไรบ้างครับ
อที่เด่นๆเลยของเทียนพระพรหมจะเป็นในเรื่องของด้านการขอพ
อืม
รลักษณะต่างๆ
ได้ทุกด้านเลยเพราะว่าสีพระพักตร์ก็จะมีความหมายของสีพระพักตร์เลย่
ใช่ค่ะ ก็คือ ใช ค่ะ ก็คือแต่ละด้านก็คือจะขอเรื่องการงาน
อ่า
การเงิน สุขภาพ ความรัก
อ่า
ก็คือใช่ค่ะ ก็จะเด่นในเรื่องของด้านการขอพรได้ทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
ขอ ขอพร อืม
The best สุด เราต้องบอกว่า ในด้านของเสน่ห์
อืมเสน่ห์ดึงดูด
นี่คือเรียกว่าเทียนพระงั่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเป็นเสน่ห์เลย เสน่ห์ดึงดูดเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดในเรื่องของรักใคร่โดยเฉพาะเลย
ใช่ไหมครับ อ่า
ต่อมาเลยนะคะจะเป็น
ตรงข้างๆเลยของข้างๆเลย
ตรงนี้เลยนะคะจะเป็นส่วนในเทียนของแม่พราย
โอ้ ทำไม
อ่า
พลายแม่ทองคำ
ทองคำก็คือจะเป็นเด่นในเรื่องของเสน่ห์เมตต
特别我们就
อื
า
ม
在我们这个就是
เจ้านายรักลูกน้องหลงก็คือแม่พราย
อืม
这个就是魅力方面的，如果是派美汉主要是女生，
จะช่วยในส่วนของแฟนไม่รักแล้วแบบอยากให้แฟนกลับมาแบบรักเรามากขึ้นหวานกับเรามากขึ้นคนโสด
อ่า อันนี้
可以祈求他为他感到就各种
จุดก็จะยิ่งดีเลยค่ะในส่วนของแม่
อ่ะ
无论爱情方面的帮助的话，
พรายใครที่โสด ก็คือแบบอยากให้แม่พรายช่วยหน่อยในเรื่องของคู่รักจะ
还有招财方面。
พาย
มี2แบบนะคะ
พายแม่ทองคำนะครับอันนี้คืออันนี้รูปแบบของ original เนาะจะเป็นพายแม่
这派美通常有两版，第一版就是
ที่เป็น รูปร่างใบหน้าที่เป็นโครงกระดูกนะครับผม
漂亮的一位美女，
ค่ะ
แล้วก็ทรงยืนนะครับเป็นองค์ยืนนะอันนี้ก็จะด้านขลังด้านเสน่ห์
就是看起来很漂亮的一位女士，魅力方面。
ค่ะ
แล้วสังเกตนะครับ
第一版就是
อันนี้พายแม่ทองคำเหมือนกันนะครับ
这把吧，
อันนี้จะเป็นใบหน้าสวยงาม สวยสดงดงามนะครับ
这个是原版吧？
แต่สังเกตที่ฐานนะครับ
但是有一些人呢，อาจารย์ 说
ที่ฐานพายแม่
ค่ะ
就是喜欢哪一种，就看自己对哪一种有缘，
ทองคำก็จะเป็นทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับนอกจากช่วยในเรื่องของความรักแล้วเนี่ย
都是一样。
ค่ะ
ก็ยังช่วยในเรื่องของโชคลาภเงินทอง
除了爱情方面，
ใช
อีกด้วยนะครั่บถือว่าได้2ต่อกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ถือว่าได้สองเด้งกันเลยทีเดียวนะ
อ่า
ถ้าเป็นในเรื่องของส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นเทียนอิ่นคู่ค่ะ
เทียนอินคู่
ใช่ค่ะที่เห็นเป็นสีสีแบบนี้ที่สีแตกต่างกันก็เพราะว่าสีแต่ละสีก็คือ
这个你们看，你看到
มีความ
จะ
这个烟筒
หมาย
ความหมายต่างกันก็คือค่ะ
蜡烛有三种颜色，为什么？
อย่างเช่นสีม่วงก็คือสีม่วงก็จะเป็นชายรักชาย
不是紫色的话就是
อ่า
หรือว่าถ้าเป็น
男和和蜡烛，
สีแดง
同性的男男。
ก็จะเป็น
สีแดงหญิงรัก
หญิงรัก
是
หญิง
หญิงใช
อ่า
红色的话就是女女方面的，
่ค่ะก็คือแล้วต่อไปก็คือจะเป็นใน
女生和女生方面的。但是如果是粉红色
ของ สีชมพูก็คือ
ก็จะเป็น
的话，就是
จะเป็นหญิงรักชายชายรักหญิงอัน
关于就是同性的，还有
อันนี้ช่วยในเรื่องของความรักเลยใช่
นี้นะคะจะเป็นสีชมพู ใช่ค่ะ
这个
ไหมครับ
จะเป็น
主要是就推荐已经有对象的人。
องค์อินคู่จะเด่นในเรื่องของคนที่มีความรักอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้วก็คือจะ
ครับ อ่า
这个就
ช่วยให้รักกันแน่นแฟ้นมากยิ่ง
促进你们俩的感情。
อืม
ขึ้นใครที่สนใจก็คือสามารถสอบถามเข้ามาได้ว่าเราอยากได้พุทธคุณในด้านไหนเดี๋ยวทาง
อ่า
แอดมินของเราก็คือจะช่วยตอบแล้วก็ช่วยชี้แนะแนะนำว่าเทียนแบบไหนเหมาะกับใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม อืม อ่า